เนี่ยรัฐบาลซื้อหลายอยู่ นะ 95 95 ขนาดเป็นบนก็ยังซื้อหลายเด้อพี่น้อง 95 85 นี่เป็นเลขมัก 85 86 เนี่ย 789 นี่ก็ทะเบียนรถ <laughs> กับพร้อม อันนี้เลขนี่อันอยู่ทุกงวด ทะเบียนรถ 789 เดี๋ยวเรียบเรียงเสียงประสานไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้ตรวจทั้งวัน 85 หลัก 8 หลัก 8 เอาไว้ที่ หลัก 9 95 96 97 อาจารย์ซื้อหมด 18 นี่ก็ซื้อเด้อพี่น้อง นะ เป็นมื้ออีหยังเดี๋ยวสิบอกดอก เป็นวันดีวันมงคล ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินเนาะ ล่างเนี่ยอาจารย์มัก 85 86 85 86 95 96 97 อิหยังออกได้หมดแหละพี่น้อง เพราะว่าบนกับล่างซื้อคือกัน แต่จะหนักคือลอตเตอรี่เท่านั้น นะครับ อ่ะ ออกเลขอะไรก็ได้ ขอให้เป็นเลขอาจารย์เนาะ ขึ้นบ้านใหม่บ่ครับ วันมงคล <laughs> เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังดอก หวยออกก่อน
ตกลงในที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 1
เลขหน้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวลุ้นเลขหน้าก่อนพี่น้อง เอ้า สมุดเขียนอยู่ไสเนาะ ปี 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 หา แล้วมาเขียนเลขเนี่ย เลขหน้าเร็วๆ เอา ลืมเอาไอ้สมุดมา ด่วนด่วน สมุดอยู่ในกระเป๋าวะ กระเป๋าใบใดบุ
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว ครั้งที่ 1 เลขที่ออก
อ่ะ จด จด
571 571
571 พี่น้อง
รางวัลเลขหน้า 3 ตัว ครั้งที่ 1 เลขที่ออก 571
เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน 571 กำลังเบิ่งบอกแต่คนอยู่เลย บ่ได้เบิ่งลอตเตอรี่
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
โอ้ย
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัว ครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายค่ะ
571 โอ้ 715 ได้โต๊ดได้บ่นี่ <laughs> ห้าใบ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3
571 เท่านั้น คือไป 715 ไว้ ตรวจประวัติเอาไว้ 51
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5
ว่ามีซ้ำ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 หลักที่ 4 หลักที่ 5 ออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2
ได้ 2 ใบดีใจนำเด้อ คุณน้อย คุณหน่อย 16 มีนาคม 67 สามตัวหน้า
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก
571
509 509 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวครั้งที่
509
2 เลขที่ออก
ใครได้บ้างเนาะ 509
509
โอ้ย
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง
หลักห้าบ่มีมีแต่ 559 เนี่ย
เงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาท
จักคู่เน้นแม่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4
565 บ่มีซ้ำ อ่ะ มาเด้อ ปู่เด้อ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 2
หลัก 10 ขอให้เป็น 8 หรือ 9 ก็ได้เด้อปู่เด้อ บัดนี้เนี่ย รุ่นมานี่ของเฮาแท้ สาธุ เยอะเยอุภากาสะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ตามนี้
2 หลักที่ 3 หลักที่ 4 ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1
อ่ะ ของเฮาแท้บาดนี้พี่น้องเอ้ย จักชุดเนี่ย รางวัลละ 4,000 นี่แหม ฟังเสียงกันได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเลขท้ายก็จั่งขึ้น
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 เลขที่ออก
อีหยังล่ะ หลัก 9 เด้อ หลัก 10
794 794 ฟังอีกครั้งนะคะ
794 มัน 7795 แหม
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1
โอ้ยเนาะ
เลขที่ออก 794
795 ตัวนี่ 95 บ่
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
บ่มีซ้ำ
ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
95 96 97ไปที่94ว่ามี
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4
ผู้ใดได้เนี่ยเนาะใครได้มั่งเนาะ <laughs> รางวัลละ 4,000 เนี่ย ถ้า497เนี่ยใช่เนาะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1หลักที่4หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2
เอารุ่น2ตัวล่างกับ2ตัว3ตัวบนพุ่นแล้วพี่น้อง อันนี้มันเป็นผลพลอยได้เนาะ ลอตเตอรี่ไหม <coughs> ยกยกยก789บ่
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
595 585 อีหยังล่ะ
3 2 9 3 2 9 ฟังอีกครั้งนะคะ
329 ไม่เก่าเครื่องเดินดีแต่พี่น้อง
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่
บนออกเก่าอีกเด้อ
2 เลขที่ออก3 2 9
เก่าคือเดินดีทีเนาะนี่เนาะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
อ่ะของเราแล้วของเราแล้ว
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2 ตัวนะคะ1ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ
เตรียมตัวแลนก่อน พี่
2,000 บาทค่ะ
แมนเด้อบาดนี้แมนแล้ว เตรียมตัวเฮเตรียมตัวเฮ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4
ลุ้นเด้อปู ล่าง
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3และหลักที่
8บน9 9 บน9ล่างก็ได้คือกัน
4ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2 ตัวนะคะหลักหน่วยคือ
85 86 เด้อ 85 86 87
นางอติพรประทีปมงคลค่ะ
95 96 97
กรรมการผู้จัดการบริษัท Success Entertainment จำกัด และหลัก10คือนายอลงกรณ์นาคประเสริฐอัยการจังหวัดคดีศาลแขวงนนทบุรีค่ะ
แล้วตัวเน้นๆกันนะ 85ก็นะ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
เอายกยกยก 8 เด้อปู ล่าง8 <laughs> หรือเก้าก็ได้ลูกแรกเอ้า85 86 85 86กันนะ ปีไปไสละปี เอาน้ำมาปี ปี ไปไสแล้ว 8
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
8
งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567 เลขที่ออก
ล่าง 8 78
78
เฮ้ย
78 ฟังอีกครั้งนะคะ
ล่าง 8
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว งวดวันที่ 16 มีนาคม 2567
ล่างบ่เอา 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 78 78 ล่างบ่เอา จึงจึง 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 พ่อ
รางวัลเลขหน้า
โอ้ย กูก็ซื้อแต่ 87 แท้วะ
3 ตัว
โอ้ย มีแต่ 87 แท้บาดนี้
2 ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
เอ้ย
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1 นะคะ เงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาท
มีแต่ 87 อันล่างแท้วะ
รางวัลที่ 1 มี 2 รางวัล เงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาท
โอ้
มึงจะจื่อ มึงจะจื่อผู้ใดได้เนี่ยพี่น้อง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
ล่าง 8 ล่าง 8 พี่น้อง ล่าง 8 ต่อไปบน 9 บน 9 บน 9 ตามตลอด ทะเบียนรถอาจารย์มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โปรดสังเกตได้เลย เห็นว่าทะเบียนรถ
ขณะนี้นะคะ ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักค่ะ
789
ที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
ออกแล้วทะเบียนรถ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
เลขบ้าน 87
เอาว่าอยู่ จะออกเลขบ้าน
เอ้ย โอ้ เฮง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 
เฮงเฮงเฮง
มันบ่แม่นตัวเน้นเฮาแหม มัก 86 กับ 85 หลาย เอ้ย 87 ลอตเตอรี่ซื้อไป 15 ใบ
เอาน้ำบ่ เอาน้ำ เอาน้ำ
เป่าน้ำอยู่เนาะ คุณซื้อเลขลอตเตอรี่บ่กลับ 87 เด้อพี่น้องเอ้ย
98 ก็ซื้อ 89 98 เลขทะเบียนรถเอาเลยนี่
เอ้ย 78 ตะมีก็ได้มีแฮงอยู่เนาะนี่เนาะ เออ พี่น้อง เบิ่งเด้อนี่ 78 อะหยะ เอ้ย
ทั้งหกลูกแล้วนะคะ ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่
ไผเป็นไผล่ะบาดนี้ มึงจะจื่อเด้อบาดนี้ เอา เอา เอา
ซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ และเจ้าหน้าที่
นี่มันจังได้สองเด้งเนี่ย
เพื่อให้ลูกบอลหมายเลข
ใครรวยมั่งรายงานตัว ไม่ได้กลับครับ ว้าย บ่กลับก็ตับแตก ลอตเตอรี่ไม่กลับไม่เป็นไร แต่บาดาลเราต้องกลับ <laughs> เซเว่นอีเลฟเว่น ว้าย
เฮ้ย แห้งแล้วล่ะ
ซื้อลอตเตอรี่บ่ต้องกลับดอกพี่น้อง รางวัลละ 2,000 เนี่ย มันขึ้นเงินได้ 1,000 กว่าบาท ไปกลับ <laughs> อย่าให้ไปเว้าออกอากาศไหล เออ เห็นบ่นี่ ลอตเตอรี่อากลากมีแต่ 87 ออกทะเบียนรถอาจารย์เนี่ยพี่น้อง
ได้รับเกียรติจากนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์
รวย หกงวดแล้วนี่
อดีตรัฐมนตรีว่าการ
ใครได้บ้าง ใครได้บ้าง ได้ 50 บาท
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลข
คุณศรีไพร คุณหน่อยได้
นะคะ
ได้ เอ้ย เต็มๆ เห็นบ่
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
บอกว่าล่าง
แล้วนำลูกบอลที่ได้นะคะ ไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
ลุ้นบนเด้อบัดนี้ สามตัวแตก มีแต่ 87 ครับ <laughs> เอา บาดาลก็สิบ่เล่นนี่ดอกเนาะ ลอตเตอรี่เฮาก็บ่ซีเรียสดอก เพราะว่ามันรางวัลมันหน่อยพี่น้อง รางวัลละ 2,000 นี่ ใบละ 100 นี่ ขึ้นเงินได้ 1,000 กว่าบาท
ประทีปมงคลค่ะ
ก็บ่ได้ซีเรียสดอก
กรรมการผู้จัดการบริษัทซักเซสเอนเตอร์เทนเมนต์
เฮาดีใจอยู่ เพราะว่า
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรก
มันได้ใหญ่ มันได้เยอะ อันนั้นมันได้หลาย มันคุ้มกว่า ไปทั้งนั้นเลยนี่
ท่านประธานกรรมการเสี่ยง
เอ้ย
ค่ะ
ว่าเอาน้ำมา เอาน้ำมา สิมาเป่า บ่แม่นให้เอาน้ำเย็นมากินเด้ กูว่ามันสิเป็นลม
น้ำเย็น น้ำเย็นเป่าได้ น้ำเย็น
มันถูกทั้งบนทั้งล่างไงเนาะ
ธีรวุฒิ กิจนคร รองผู้บังคับการกองแผนงานความมั่นคง
ยิงปืนทีเดียวได้นกสองตัว
จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
ซื้อตลอด ซื้อในหั้นเนี่ย ได้กินเงินตลอด ทะเบียนรถนั่นน่ะ คันออกงวดบางหันมึงเอ้ย แฮงคักปี งวดนั้นมันออก
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านนะคะ เสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
ฮะ
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
อีหยังล่ะ 262 มาแต่ไส ออกแล้วบ่ แม่นอยู่บ่
ขณะนี้นะคะ พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
โอ้ เดาเลย
ผู้ใดมาแต่ไส
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มีนาคม
นี่แหม เขาคิดเม่นมาแหม แม่นอยู่บ่ เก้าตัวนี่
เลขที่ออก
โอ้ อีหยังล่ะ 626
997
โอ้ย เก้าบ่อยู่ข้างหน้าพุ้น หามึง
997 626 ฟังอีกครั้งนะคะ
โอ้
รางวัลที่ 1
97 เฮาไปอยู่
มีนาคม 2567 เลขที่ออก
ข้างหน้าก็ได้ 997 ได้ปนแล้ว ได้ปนแล้วพี่น้อง
626 โดยที่รางวัลที่ 1 นะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวน
ไปอยู่ข้างหน้าแหม
เลขที่ถูก
997 626
997
6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน
625 997 625 และ
เลขธูปเนี่ย
997 627
โอเค โอเค ส่ำนี้ก็ได้ละพี่น้องเอ้ย ใคร เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อ แต่ผู้ใดได้จังซี่ก็ได้คือกันล่ะ
รางวัลที่ 1
จังซี่ก็ได้นะครับ ไอ้ซุ่มศูนย์เพิ่นก็บ่มีดอก
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1
ของเฮา 6
พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้า 3 ตัว
6 กับ 9 ก็ตัวเดียวกัน
รางวัลเลขท้าย 3 ตัว
ประมาณนี้ ประมาณนี้ ดีใจกับพี่นำน้องก่อนนะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่เด้อ
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านแทนรางวัลสำคัญให้ฟังอีก รางวัลละ
โอเค โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
ผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ดีใจ เดี๋ยวเจอกันวัน
มีนาคม 2567
ต่อๆ ไปเด้อ